สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่อง Rongkla ha game นะครับ วันนี้ Rongkla ก็จะมาเล่นเกม Weekly Wizard ก็คือ เกมผสม ยาของมอม เอ่ออ่านั่นแหละพ่อมดหรือแม่มดนี่แหละ มา วันนี้เราก็จะมาลองกัน คือ คือมันก็จะมีคนที่แบบ เขา เอาอันนี้มาเยอะนะครับ ก็คือแบบ เตรียมของมาเยอะอย่างเงี้ยแต่เรามีแค่นี้ อ่า อย่างแรกเราใส่อะไรบ้างนี่ ใส่ ฮะ เราใส่อันนี้ แซนด์วิช แล้วก็ อะ กระบองไม้ไผ่ ทีนี้ก็ ว้าว เราจะให้คนอื่นก่อนดีไหม ลอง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  ลองเปล่าบิลลี่ ลองเปล่า ลอง ดิสลอง เออ ลองลองลอง กิน เอา เออโอเค ดีแล้วที่เราไม่กิน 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 อ่ะ นี่คือรังผึ้งเหรอ อ๋อ ของ กินแล้วตายเลย <laughs> ดีนะเราไม่กิน เอ่อ ผึ้ง ผึ้งใส่ตรงไหนเนาะ ผึ้ง ผึ้ง เอ่อ เอ่อ ผึ้งใส่ตรงไหนนะ ใส่ตรงไหน <laughs> อันนี้เหรอ เออ ฮะ อ๋อ ผึ้งหาย เราต้อง ไป ไปเอา นี่ ผึ้ง แล้วมันทำอะไรได้อะผึ้ง อ๋อ ก็คือเราต้องเอามาผสม โอเค ใส่ผึ้ง เออ แล้วก็ใส่ อันนี้ เฟือกม้า กีบยีราฟ ไม่ใช่เฟือกม้า เออ เออ มันจะ มันจะบึ้มแน่นอนถ้าใส่นี้ ลบ โอ้โห ว่าแล้ว อืม ไปอันนี้เข้าไป นางฟ้าบวกระเบิด ไป ไดนาไมต์มา เราจะมาลอง โอ้โห ลองบีแล็กดอ expensive potion <laughs> เราจะกินเองดีไหม เออเรา อืม กินเลยแล้วกัน สาม สอง หนึ่ง เว้ย โอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเร็วมาก อะไรจะใส่ระเบิด ใส่อันนี้แซนด์วิช อ่าโหอันนี้รวมทั้งหมดเลย ดื่ม เอากลายเป็นผึ้ง อุ้ย <laughs> เราต้อง เออเรา มาเราเริ่มใหม่เพราะว่าเมื่อกี้ มีอาการ ค้างนะครับนะ ไอ้ทีนี้เราก็จะผสมใหม่ ว้าว เฮ้ย ตัวอะไรนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ วันนี้เบนเทนมาผสมยา <laughs> เออ งี้เราใส่อะไรอีกไดนาไมต์ ตู้มโอ้โห นี่ยาเริ่มต้นมา ใครกินบ้าง กินปะ กินปะกินปะ ชิมชิม ชิม เออกินอ่ะลอง ระเบิดแน่นอน <laughs> อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ เออเออ โอเคเราใส่อะไรนี่ เอ๊ะอ่ะเราหยิบกระบองไผ่มาเหรอ นี่ ใส่สมองไปด้วย สมองบวกนางฟ้า อันนี้กลายเป็นหัวเหล็กโอเคมา ยา กิน โอ้ย โอ้ยกะเอ้ เอ้เป็นไง เออกล้ามใหญ่ what เฮ้ย มันตัวอะไรอะ ไงอะผมกล้ามใหญ่อะ เอ้ เอ้ย ยานี้ดี บันทึกไว้เลย เอ๊ะ กบเอายาไปไหน ขอได้ ขอยา เอ่อทีนี้เราก็จะใส่กระบองไผ่ ใส่อันนี้เพิ่ม กลายเป็นข้อกระเทียงและทีนี้ก็ยาเริ่มต้น ลองปะลองก่อนไหม กินฟรีเพื่อน กินฟรี เฮ้ย เฮ้ยดีนะนี่ โอเค ยาดียาดีอันนี้คือยาของเรา นี่เราก็เอายามา ไปดื่ม เฮ้ย อืมเราใส่อะไรอีกดี ใส่สมอง บวกแซนด์วิช เอามา ยานี่มันน่ากินมาก ดื่ม เอาเอาหน้ามืดเอาหน้ามืดเฉย อะอะ เออเออเอานี่มาใส่ เอามา เอาล้ม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยานี้ดี บันทึกไว้เลย บันทึก อ่าบันทึกอันนี้ไว้ โอเคมา คือตอนนี้มันเดินไม่ได้ต้องรีเซ็ต เพราะน้ำยามันอยู่ อ่าโอเค เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้คือไม่มี สารนะที่ทำให้เดินไม่ได้ อ่าอ่านี่เป็นไงเออ เอาไปให้คนอื่นลองดีกว่ามา ยานี้ยานี้ เอ่อใครลองดี อ่ะ ลองปะลองปะ ลองลองลอง เอาเอาลองละลองละ ไป <laughs> ไอ้เหมือนกันแล้วเพื่อน สูตรใหม่สูตรยาใหม่ เอาเอาอีกเอาอีก นี่ ไปไปไป ไปให้คนอื่น ให้ซอมบี้เหรอ นี่นี่นี่กินบ้ากินบ้า มีใครกินบ้างนี่ เอาวะนี่ ฟรี ก กินมา เอา เออ กินบ่ เนี่ย คนเนี้ย กินแล้วดี เนี่ย กินปะ เอ้ยกินกินกิน เออไอ้เป็นไง เจ๋งเจ๋ง เอาอีกเอาอีก ให้คนอื่น ลูฟี่ตัวใหญ่ไปละอะไรก็ยังตัวใหญ่อยู่ เอาใครอีกดี นี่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  เอาปะ เนี่ย กินแล้วดี วะ วะเออไม่น่าดีละ <laughs> อ่ะ กินดู คาวบอยคาวบอยอ่ะ กินยาคาวบอย เฮ้ย โอ้ no ต้องกินยานี่ no เออ เรียกว่าต้าน <laughs> ดูสิเอ้ยเป็นไง ตัวดำแล้วเว้ย ไปที่หม้อไปที่หม้อเอายานี้มาอีก เอามาอีก ดื่ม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  เออ <laughs> มา มันต้องเป็นตัวใหญ่อีกครั้ง เออกด กินบ่ได้ติ อ๋อ กินไม่ได้ อ๋อแสดงว่าเราเมื่อกี้กินไปแล้ว เราต้องทิ้งไว้ เนี่ย ยาเนี่ยดีสุดแล้ว ที่เคยเห็นมา นี่ไปเลย เฮ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าสน นี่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  ฮะ เอาไปไหนอะ อ่ะ น้ำยาฟรี เนี่ยมา น้ำยาฟรี เออกิน เออนี่เป็นไง เอาอีกเอามาเยอะๆ ไป เฮ้ยอะไรนี่ มามามา มาหาของกัน เออ เฮ้ยอันนี้ตัวใหญ่แล้วเหรอตัวใหญ่อีก เอาไป ตัวใหญ่อีก กิน กิน เนี่ย ของดี ไม่เอาเหรอเออเอาละ กิน กิน เฮ้อเพื่อนไม่กิน ไปไปหาคนอื่นกัน อืม นี่ดีไหม อะไรดี ว้ามาม่า <laughs> กินกินกิน ยาฟรีอ่ะ ยาฟรี เอาใครจะหยิบเอา น้ำยาดี อ่าใครหยิบ หยิบไปกิน กิน กิน กินสิ <laughs> โอเคเอากินละ เอา เอายาผิดสูตรบ่ เอาอีกเอาอีก แต่ยามันผิดสูตร เอ่อเอาใครดี เบคอนตัวนี้แล้วกันไปของฟรี อย่าเพิ่งกิน <laughs> เอาใช้อีกได้ปะ เอา เรา เราใส่ไดนาไมต์ไปเพิ่ม อย่าเริ่มต้นมา กิน เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยมานี่สิมานี่มานี่ <laughs> เฮ้ย ยาสูตรใหม่ดีมาก ยาเริ่มต้นมาเลย กิน นี่แน่แน่แน่มาแล้ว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 ตุ้ม มา ยานี้ดีมากเพื่อน นี่ ดี เจ้านี้ กิน เอ้ยเอ้ย กิน ยามันดี นี่ได้อันนี้มาแทน ไปบินป่วนเมือง ไป เราไปหาเก็บของดีกว่า ในเมื่อเรามีอันนี้แล้ว แล้วก็เก็บของได้ดี ฮะลิงป่ะ report ไป เออมันอยู่ตรงไหนอะ ต้องดูให้ดีนะ ไม่งั้นเราต้องได้ไปเก็บอีกรอบ เอออ้าว รถรถอันนี้เอานี้เลย อย่ามา นี่นี่นี่ของดี ไปหาน้ำยาที่เขาไม่ใช้กันดีกว่า ไอ้ใช่น้ำยาไหมเนี่ย ไม่ใช่ มีไหมเนี่ย คือเออเราต้องหานะ เราต้องหาหายาที่เขาแบบ ไม่ใช้แล้วทิ้งอย่างเงี้ย เฮ้ย ยาอะไรเนี่ย ขออันนึงแน่ <laughs> เว้ย เออมียาอะไรอีก มีอีเวนต์ภูเขาไฟด้วยเหรอ ขอยาหน่อยสักตัวหนึ่ง ขอพึ่งหน่อย ขอพึ่ง teleport เอ เขาระบายก่อนใส่ไป ยาเริ่มต้นมา ไป ไป เอ้กลายเป็นผึ้งแล้ว กลายเป็นผึ้งแล้วทีนี้ก็ สามารถบินไปไหนก็ได้ อย่างบินไปเจอ ตัวอะไรอะ นี่นี่นี่เอ้ย ไปหายามากินดีกว่า ยาใครมียาบ้างขอแน่ มันจะให้เหรอ ขอ เฮ้ย คือเราเป็นผึ้งอยู่แล้วอะ teleport เดี๋ยวเราเอาน้ำยาที่เราบันทึกไว้ ก็คืออันนี้เนาะ โหลดมา ยาเริ่มต้น มา ใช้ เว้ย คืออะไรอะ <laughs> เอามาอีก เอาไปให้คน ไป เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ย เว้ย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  อ๋อ เอ้ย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  จมดินจมดิน อ้าว ไอ้นี่ก็จมอย่างนี้เหรอ reset ก่อน เออ หนีหนีตรงนี้ต้องโอ้โห ภูเขาไฟระเบิดว่ะ ทำไงล่ะบัดทีนี้ ลูกมะพร้าว มาได้ไง โอ้โห ตอนนี้เสียงดังมากฮะ โอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ย no ภูเขาไฟมี cutscene เลย เราต้องหนีตลอดเวลาเพราะมัน cutscene นี่ ซอสเหรอ เราต้องทำอะไรตอนนี้ เราต้องหนีบ่ ต้องหนีต้องหนี โอ้โต๊ะสั่นเลย เอ้ยเอ้ยติดติดติด คือ โอ้อะไรนี่ คือมันจะอยู่ ตรงเอ้ย คืออะไรอันนี้ เออ อันนี้คืออะไรโว้ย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  อันนี้คืออะไร อ๋อคือคนบ่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหอะไรนี่ โอ้โห ไป เอาไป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 ตรงนี้ ไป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  คืออะไรก็ไม่รู้ ไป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  warp นี่เราใช้ warp โห อะไรนี่ นาจาก็มา ไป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 โอ้ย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  โอ้ย เอ๊ะไปทันไหมนี่ โอ้เพื่อนเขาพากันไปแล้ว เออโอ้โอ้ยโอ้ย จมดินอีกแล้วเป็นอะไรกับจมดิน โอ้ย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  โอ้ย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  งั้นก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Rongkla ha ha game นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เอ้ย เอ้ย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